สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวหนังเรื่อง ห่าก้อม จะฉายเดือนนี้พี่น้อง มันออกมาได้สองวัน แต่ความจริงแล้วมันออกมาก่อนหน้านั้นอีกแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นผมดูตัวอย่างแล้วมันไม่ ไม่มีอะไรดูน่าสนใจเลย พอมาตัวอย่างนี้ รู้สึกว่ามันมีอะไรขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่ดึงดูดเท่าไหร่ อืม มาเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าเรื่องนี้ไม่ขาดทุนนะครับ เรามาดูกัน พร้อมๆกันเลยนะครับ ของโมโนฟิล์ม อืม
ตั้งแต่อีแก่ย้ายมาอยู่บ้านเฮา คนก็ตายไปหลายศพ
มันตายแล้วบ่ มันตายอีหลีบ่
เห็นอะไรลงศพหรือเปล่า
กูว่ามันบ่ได้ตายย้อนผีแม่หม้ายหรอก
หรือว่า ปอบหลวงลุง ปอบยังอยู่อยู่บ่
แล้วโยมมาคิดว่าจังไดล่ะ
คันยายพรยังอยู่ ปอบก็ยังบ่ตาย
อีผีปอบมึงออกไป
หัวมึงไปถึกหยังอะ
มึงอย่าบอกสินบ่
นี่มันสิบกว่าปีแล้ว โยมยังปักใจเชื่อว่าโยมพรเป็นปอบอยู่ติ
อีพาน ผมไม่ยอมให้พอผมหมู่ผมมาตายฟรีหรอกจังไดยายพรต้องออกไปจากหมู่บ้าน
กูสิไปทวงค่าแรงได้เงินมาแล้วเราสิย้ายไปอยู่หม้องอื่น
พรอีปอบกูสิเผามึงทั้งเป็นมึงฆ่าหมู่กูมึงต้องตายพรหนีไป
เที่ยรุ่นบ่ต้องปราบผีก็ได้ ปราบคนก็ถนัด
เมื่อคืนเนี่ย แบ่งไปเอาเรื่องยายพรคืนนี้มันต้องมาแก้แค้นแน่ๆ
อีผีปอบมึงอยู่ไส
เมียกูบ่แม่นปอบ พวกมึงนั่นแหละปอบ
อืม ห่าก้อม สิบเก้าสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้า หนังเรื่องนี้ ความจริงผมว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมาก เรื่องราวของชาวบ้านที่คิดว่าคนคนหนึ่งเป็นปอบแน่ๆ เพราะว่าพอมาปุ๊บ ก็มีอันให้คนต้องตาย ไม่ว่าจะตายจากอะไร ก็คิดว่าเป็นเขา ก็คือชาวบ้านมาพิพากษาไปแล้ว เหมือนเรื่องคำพิพากษาเลยนะ ที่บอกว่าไอ้ฟัก เป็นชู้กับเมียพ่อ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มีคนตายก็คิดว่านางคนนี้เป็นปอบ เพราะเข้ามาอยู่ปุ๊บมีคนตาย มาอยู่ในหมู่บ้านปุ๊บก็มีคนตาย มีคำหนึ่ง ที่สามีถามว่าไปโดนอะไรมา แล้วก็บอกว่ายังบ่สิ้นอีกบ่ แสดงว่ามันโดนมาตลอด โดนคนขว้างปาใส่ แล้วก็ไม่ตอบโต้ เพราะการไม่พูดไม่จาไม่ตอบโต้ นี่แหละผมว่ามันถึงทำให้คน อืมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะผีมักจะไม่ไม่อยากพูดจาสื่อสารกับคน ใช่ไหม เวลาคนที่เป็นปอบเป็นอะไรผมก็ไม่เคยเห็นนะนะว่า คนเป็นปอบมันจะเป็นลักษณะยังไง แต่เรื่องนี้คุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงเป็นคนกำกับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นกลิ่น ที่เป็นแบบ คนอีสานพูดภาษาอีสานที่มัน ไม่ใช่คนอีสาน พูดลาวแบบ แบบคนไทยมาพูดลาวอ่ะ เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่ นะและเวลาการแสดงนี่ภาคการแสดงนี่ไม่ได้แน่ๆนะยืนตรงๆอ่ะ พูดตรงๆพูดง่ายๆคือแสดง แสดงแบบเป็นแสดงเกินอ่ะ มันไม่เป็นธรรมชาติมันมันดูแบบแสดงอ่ะ แต่คนที่แสดงเรื่องอะไรอ่ะฮาราบาร่าเป็นหมอผีอ่ะ ผมจำไม่ได้นะชื่ออะไรนะ คุณปูยาสกะใช่ไหมชื่อแก โอ้คนนี้ พูดลาวได้ ใช่เลย แกต้องเป็นคนอีสานผมก็ไม่ไม่ได้ศึกษาว่าแกเป็นคนที่ไหนนะนะ แกพูดลาวใช่เลย พูดไทยเป็นคนใต้ก็ยังใช่ นะ แกแสดงดี มิน่าวันปีนี้แกมีหนังผีกี่เรื่องแล้วเนี่ย เป็นแฟนตัวยงของหนังผีเป็นขาประจำของหนังผีไม่เรียกแฟนไม่ใช่ไม่ใช่แฟนตัวยง ขาประจำของหนังผีเจอหนังผีเมื่อไหร่เจอแก แม้แต่ห่าก้อม ดูฟอร์มมันฟอร์มดีนะครับ ผมว่า ถ้าขาดขาดก็คือเนี่ยบทพูดนี่แหละ แต่ผมว่ามันก็ ไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่เจ๋งเรื่องนี้ แต่มาชนกับเรื่อง Attack สิบสาม โอ้ มันจะแย่งกันแต่ Attack ชนะอยู่แล้ว มาชนกันเนี่ย อืมทำไมหนังไทยมา ชนกันเองก็เรียกว่าแย่ง แย่งกันเองอ่ะ คนมันต้องเลือกสักเรื่องหนึ่งซึ่งเขาจะไปเลือก Attack สิบสาม ทำให้เรื่องนี้ drop นะ แต่ก็ไม่น่าจะเจ๋งดูจากงาน production นานอะไรแล้ว น่าจะไม่ไม่ไม่มากมาย นะครับ ทั้งนักแสดงก็ใหม่ เพราะว่าเน้นคนท้องถิ่นพื้นที่ แต่การแสดงนี่ ไม่ได้นะ พี่น้องคิดว่ายังไง ห่าก้อมคืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะ รู้สึกมีเรื่องของผีแม่ไม้ด้วย มันเอาเยอะไปหรือเปล่า หรือ หรือที่แรกเขาคิดว่าเป็นผีแม่ไม้แต่ว่าไปมากลายเป็นปอบ ก็ไม่รู้ รู้สึกหลายประเด็นอืม อ่ะ เราค่อยมาดูกันว่ามันมันเป็นยังไง เพราะว่าใกล้แล้วสัปดาห์หน้าแล้ว คิดยังไงคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ